เอเลเมนต์โจรสลัดเมอร์ล็อกมังกรสัตว์ ละครไปแล้วกันนะมันไฮโลไปมีมังกรใช่ป่ะเออมีมังกรเดี๋ยวต้องเปลี่ยนหลังการ์ดไม่ได้เปลี่ยนแล้ว
อ้าวแม่ทัพคนโปรดของข้ากลับมาแล้ว พร้อมจะเริ่มหรือยัง
ใครยังไม่ดู Queen Gambit บ้างผมแนะนำนะ Queen Gambit นี่ สนุกอยู่ใช้ได้อยู่ทำออกมาดีมากเลยนะครับ Queen Gambit คือถ้าเกิดคุณดู Queen Gambit คุณก็ลองเปลี่ยนไอ้ที่มันเกมที่ตัวเองเล่นเป็นเกมอื่นได้ในเกมมันเล่นหมากรุกไงแต่เราสามารถอ้างเกมหมากรุกเป็นเกมอื่นก็ได้จะเป็นเกมหาก็ได้จะเป็น
ข้าเชียร์เจ้าอยู่
Hearthstone ก็ได้จะเป็นแบบตัวต้าเป็นอะไรก็ได้ มันก็ได้แบบว่าเนื้อหาคล้ายกัน
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
ป๊อกเด้ง ป๊อกเด้งไม่ได้วะ <laughs> ป๊อกเด้งไม่ได้วะป๊อกเด้งมันฝึกไม่ได้วะ ป๊อกเด้งมันพัฒนาฝีมือไม่ได้วะ พัฒนาได้ฝีมือการทำไพ่อย่างเดียว
ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
ดูแล้วเกือบร้องตอนนางเอกเกือบไปห้องใต้ดินผมก็ร้องดิมิสเตอร์ชัยโบ
กี้สุดยอดเลย
มิสเตอร์ชัยโบมัน
กันต่อไปนะ
ดีพอวะไฮด้า ไม่น่าจะดีพอ เด้มนั่น ตีเบาเกินนะถ้าไฮด้าผมถ้าเกิดมีตัวไอ้2 3บัฟบีอาจจะยอมหยิบไฮด้ามาได้นะแต่ว่าไม่มีก็ไม่เอา เฮียลงมา2คนอะนะ ไปคุณนัท 2V เท่าไหร่ไม่รู้เฮีย ลองดู นี่ก็รู้เซียนโก ดิวตอนฉากแข่งดีกว่าไม่ผมว่าไอ้ Queen's Gambit มันไม่ได้เด่นเรื่อง
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้ดู
ความตึงเครียดระหว่างการแข่งขันเท่าไหร่วะ โอ้ โนมิ โนมิ turn 6 โนมิ
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
turn 4 oh my god oh my lord
จี
โนมิ turn 4ไอ้เย็ดแม่มันอ่ะใครเจอกูก็บอกเลยว่ามันอ่ะโนมิ turn 4ก็ แตก มันไม่เยอะพอเฮียแตก จีดีแค่ดาวเดียวเองนะเว้ยมึงเอาหน่อยดิแชทช่วยหน่อยดิ มันดาวเดียวสู้ไม่ได้เลยเหรอ คือ Queen's Gambit ผมว่ามันทำเรื่องการแข่งขันไม่เท่าไหร่แบบมัน ไม่ได้แบบว่าแบบ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ไม่รู้อะมันไม่ได้ถ่ายมันเหมือน Dota อย่างเงี้ยก็ไม่ได้เอาส่วนที่มันแบบส่วนแข่งมาเยอะเกินไปอะ เอาส่วนอื่นมามากกว่า อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันโนมี่ได้กับเธอเท่าไหร่กันไม่รู้เนี่ยกูเอาละกูมาละ
เมื่อกี้สุดยอดเลยกดดันต่อไปนะ
เดี๋ยวนะพ่อแล้วทำไมไม่มี element อ่ะ ไหนนี้ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้มา เราอยู่ turn 3ระยะ tier 3ระยะแล้วเราต้องหาแล้วเราแค่แบบ element only หยดน้ำไม่ขึ้นเลยวะ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ต้องหยดน้ำแม่ง buff เยอะมากหยดน้ำแม่งแบบ หยดน้ำแม่งได้ buff 2-2อะ คุณเต้ไปดี ขวาเหยียดเคโนมิเกือบตีเสมอให้ทีมได้
ยินดีต้อนรับกลับมาข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
เหี้ย เรื่องนี้ด้วยว่ะมันมีตังค์ละหมด เปิดเลยดีกว่า เก่งนะไหมแต่ผมมันไม่เก่งพอจะต้องล็อกว่ะ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่ เมื่อกี้สุดยอดเลย
อันนี
ดัน้ต่อไปนะ
แต่มันเก่งมากเลยว่ะ โอ้เชีย โอเค เอาเลยปะ มันก็ได้มั้งผมว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นมั้ง
โอ้โหก้าวหน้าใหญ่แล้ว
พวกมันต้องเจ็บก่อนถึงจะจำ
ปีศาจบอกว่ากูปีศาจตอนเนี้ย จะตีดีโชคดีนะ งั้นน้ำมือเคยเสร็จปะเนี่ย เคยเสร็จอ่ะ <laughs> ฆ่าไม่ได้เย็ดแม่แล้วโดนไปเท่าไหร่ โดนไป18โอ้ my god โอ้มันรอด คลาย
เมื่อกี้สุดยอดเลยกดดันต่อไปนะ
เนี่ยมันชิบหายก็บอกเลยว่าโคตรมัน นี่มันกว่านี้แล้วชีวิต ความมันอันสูงสุดของชีวิตนี่แหละคือแบบนี้แหละคือไฮโลโนมี่ turn 4เลยก็ยาวๆไป ไปเจอเราก็หลอนๆนะคือซัดหมดอ่ะ7 กับ 18ก็หลอนๆนะ ไพเรต4ไม่น่าจะเอาเราอยู่ที่นี่ตีก็หายไป2คนแล้ว เฮ้ยแล้วเราคงไม่ได้แบบไม่ up tier แล้วเราอยู่เงี้ย reroll เปลี่ยนใน12 12 14ไปเลย หา triple หา demon หาเมกหาน้ำเมกโตนชิวๆแล้ว โอ้โชคดีด้วย ตีซ้ายตีขวาตีตรงนั้น ก็ damage เยอะกว่านี้อีก เชี่ย
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ย
ข้าจะปรุงให้มันเผ็ดจี๊ด
นมมีทอง ก็เกินไปนมมีทองก็เกินไป
ฉลาดเลือกนั้นเนี่ย
ล็อกเพื่อที่นี่คนเดียววะ เฮียกูช็อกกูเลทเกมกูชนะแล้วอะไม่มีใครมาหลอกเลย
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำลิ้วเลย
เฮ้ยมันใหญ่ว่ะ อันนี้ต้อไปเลยว่ะโทษทีว่ะ มีทั้งแบรนด์มีทั้งคาริกอส เดเบิลโนมี่ไป บีกตับตาไม่มีใครตายเลย ตับตาบตับตาบ เฮียโคตรมหาลัยไฮโลอ่ะมันจะไฮโลยังไงละ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ เจ้าทำ triple ได้นะ
โอ้ เอ๊ะโนมิ โนมิ
เด็ดดวงมาก อยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไง
โนมิ อ้าว โนมิ โนมิ
เดี๋ยวข้าเก็บไว้ให้เอง
จบที่หนึ่งได้เลยไหมพี่บอร์ดแบบนี้น่าจะเป็นไปได้วะ ไฮโลตาที่แล้ว ตายแล้วเหมือนอุ่นเครื่องตานี้ของจริง
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ ระวังตัวนะ
เฮียแบนรู้ดีอะเราเก่งขนาดไหนเฮียแบนทำขนาดนี้ไม่ชนะเลย
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ไม่คิดว่าเราควรจะ up tier ไปหาโนมี่ทองไหม โอ้ คือมึงของจริงมากเลยว่างั้นเถอะ ไม่น่าสู้ได้มั้งผมว่านะ มันพีชด้วยครับ
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
หายไหม เวลาเกมนำอย่างนี้ต้องเอาโนมี่ไว้ข้างหลังนะจะได้ทำ damage เยอะใส่เขาใส่คนอื่นเยอะๆนะ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
อ๋อ มันชิบหายเฮีย โคตร easy dog กับเกมนี้ แต่ตอนนี้ออกมั้งหาตัวแทนที่ใหญ่กว่านั้นที่มัน37 34แล้วอะ โนมี่กูว่าไม่ทองก็ทีนึงเราทำความฝันเป็นจริงก่อนสานฝันโนมี่ทอง เริ่มเราเยอะมากผมเล่นโนมี่ทองได้ผมไม่ต้องกลัวถ้าเลื่อนน้อยกว่านี้คงขายโนมี่ทิ้ง เลื่อนเราเยอะมากสองโนมี่ยาวๆเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ชีวิตดีทำครัวไปเรื่อยๆ เช่นเกิดในที่รวมกันคือ100อ่ะ37 34 3ตัว100อ่ะ ร้อยร้อยอ่ะ นี่ของจริงอ่ะพิษเยอะปะล่ะ
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ระวังตัวนะ
พิษเยอะถึงจะพอไหวอ่ะ เอาวะพิษวะ ไม่พอพิษอะ ใหญ่ทุกอย่าง
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
โอ้ขอบคุณไปพี่ชีด้วยครับสำหรับ200 bit นะเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมจะรวมพี่ช่องกัน
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
No
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ไม่ทอง ไปนะครับแต่ว่านี่ผมไม่ทองว่ะผมกำหมัดนิดนึงว่ะ โอ้หยดน้ำว่ะ จบเกมเลยอ่ะ ก็ขายขายขายจิบนี่มาเหรอ นี่แค่นี้ก็ชนะแล้วผมว่า นี่ pirate อยู่เลยเฮียมันจะไปไหนจะ pirate มันจะแบบไม่เลือกขั้นจาก pirate เลยก็ไม่มีทางรอดวะ ไม่มีทางจบเกมแล้วผมว่าไม่ต้องถึงขั้นครับโนมิเซนสี่
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำลิ้วเลย
แต่วันนี้ผมขอบคุณไว้นะครับสำหรับ200 bit นะขอบพระคุณมากครับที่สนับสนุนผมอย่างตลอดมาตั้งหลายเดือนเลยนะครับต่อเนื่องเลยนะ บวก100ไป easy แต่ตอนนี้เราเฮี้ยจริงโนมิ turn 4บันไลชิบหายใครเจอเราแม่งบันไลชิบหาย บวก มีไม่ต้องทองก็ได้แต่ผมก็ผิดหวังในที่น้องมีไม่ทองไง นี่มันควรทองจริง ไม่เป็นไร เดี๋ยวการเริ่มต้นวันที่ดี8186ไปเลย เกมที่เรา high roll ยังไงเราต้องที่หนึ่งก็ได้เกมที่เราไม่ high roll ก็หาที่